จะได้นอกเหนืออารมณ์กรรมไปเนาะ
这样才能超越
ถอยจากตัวถอยเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองจะได้นอกเหนืออารมณ์กรรมนอกเหนือ จิตที่มันเป็นกรรม แล้วทีนี้มันจะได้ไม่ต้องไปเวียน ไม่ต้องไปเวียนวนไล่ใช้กรรม ไอ้ที่มันต้องไปเวียนวนไล่ใช้กรรมวิบากเพราะมันอยู่กับสภาวะจิตอยู่กับจิตเนี่ยเราต้อง มือสติล้างเลยสรุปล้างไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองถอยแล้วถอยจากตัวถอยเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ยังไม่ มันนอกเหนือความเป็นจิตคลายจากจิต คลายจากจิตนอกเหนือความเป็นจิต มันจะนอกเหนือกรรมไปด้วยนอกเหนือวิบากทุกอย่างไปด้วย
เมื่อเป็นภาคทิพย์แล้วเรายังก็ยังหลบซ่อนตัวอยู่ก็ยัง ทรงอยู่ใน วิทยายุทธต่างๆทรงอยู่ในการฝึกต่างๆไอ้พวกเนี้ย
คือมันไม่ต่างอะไรกับภาคหยาบหรอก คือจิตยังไงภาคหยาบเป็นภาคทิพย์จิตก็อย่างนั้นเหมือนเดิม ดังนั้นให้สรุปล้างไปเรื่อยๆสรุปคลายตัวคลาย ไปเรื่อยๆคลายทิ้งคลายทิ้งคลายไปเรื่อยๆมันก็ให้ความหลุดพ้น ให้ความหลุดพ้นในตัวมันเอง ให้ลองความหลุดพ้นในตัวมันเองให้ความหลุดพ้นกับทุกสิ่งอย่าง ถ้าไม่งั้นมันจะทรงกรรม มันจะทรงกรรมอยู่อย่างนี้ ทรงสภาวะจิตทรงสภาวะลักษณะศาสตร์ต่างๆวิทยายุทธนี่นั่นมันเป็นการทรงกรรมหมดอารมณ์กรรม แล้วมันก็จะเป็นภาวะกรรมเป็นวิบากกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะ ดังนั้นให้ถอยจากตัวถอยเองไม่ใช่แค่ถอยจากกายถอยจากจิต
แต่การซ่อนตัวอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันหลีกหนีจากการเวียนว่ายตายเกิดหนีจากกฎแห่งกรรมไปได้
มันคือการเกิดในตัวมันเองอยู่แล้ว มันคือเกิดในตัวมันเองอยู่แล้วไง ซึ่งการเกิดในตัวมันเองอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นเชื้อที่มันจะไปได้เรื่อยๆเมื่อถึงวาระกรรม
มันยังเป็นการอยู่กับตัวเองอยู่
ถูกแล้วการอยู่กับตัวเองเนี่ยมันคือการเกิดในตัวมันเองอยู่แล้ว ตัวนี้มันยังเป็นเชื้อในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอยู่ เพียงแต่ว่ารอบมันยังไม่ถึง ถ้ารอบมันถึงเมื่อไหร่มันหมดวิบากตัวนี้เมื่อไหร่จะมันมีตัวอื่นขึ้นมาปั๊บมันไปตามตัวอื่นอีก การดำรงทรงอยู่แบบนี้มันได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่มันไม่ตลอดกาลนะ แต่นั้นมันต้อง คลายจากสิ่งเหล่านี้ที่มันทรงอยู่ ให้มันนอกเหนือการเป็นอยู่แบบนี้ไปเลย จากไม่ตัวไม่จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว ให้นึกขึ้นมาสรุปล้างเรื่อยๆสรุปคลายทิ้งคลายเรื่อยๆ เรื่อยๆสรุปล้าง สรุปคลาย ทิ้งคลายเรื่อยๆ มันยังเกิดกับตัวเองอยู่ มันยังอยู่กับตัวเองอยู่มันยังเป็นการเกิดในตัวมันเองอยู่ ซึ่งตัวเนี้ย ถึงเวลามันจะต้องปรับเปลี่ยน กรรมวิบากมันจะพาปรับเปลี่ยน แม้แต่อายุของพรหมโลก มันยาวเป็นหมื่นปีแสนปีล้านปีขนาดไหนก็ตามทีถึงเวลามันจะหมดอายุกรรม
มันไม่สามารถที่จะหนีกฎแห่งกรรมได้
ถูกแล้วมันหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ เมื่อเรายังทรงอยู่ เรายังกรรมอยู่คำว่าทรงอยู่คือมันกรรมอยู่กรรมตัวมันเองอยู่มันทรงตัวมันเองอยู่ทรงสภาวะอยู่ มันคือยังกรรมอยู่นะมันจะหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้เลย นอกจากว่ามันคลายทิ้งคลาย นั่นแหละมันจึงเริ่มนอกเหนือกฎแห่งกรรม พรหมโลกอายุยาวนานขนาดไหนไปอาจจะพูดเป็นหมื่นปีเป็นแสนปี แต่ละองค์ก็อาศัยทรงนี่แหละ ทรงตบะทรงฌาน ทรงความเบาบางทรงปานกลางทรงละเอียดทรง มันยาวนานมันก็เลยยาวนานไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่เป็นอมตะ มันยังเป็นตัวกรรมในตัวมันเองอยู่มันกรรมมันทรงมันกรรมในตัวมันเอง ซึ่งสิ่งนี้ถึงเวลาหนึ่งมันต้องปรับเปลี่ยน มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ฉะนั้น เราต้อง คลายทิ้ง อันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็คือมันไม่เกี่ยวตัวมันเอง ไอ้ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองคือมันไม่เกี่ยวตรงที่มันทรงอยู่นั่นแหละ มันจะคลายจากตัวทรงอยู่ให้ แล้วมันจะเริ่มนอกเหนือกันไม่แต่เกิดก็ตรงนี้แหละ มันจะเริ่มนอกเหนือกฎแห่งกรรมก็ตรงนี้แหละ สรุปเรื่อยๆก็ทุกอย่างก็ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง จะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันจะเริ่มคลายจากการทรงในตัวมันเอง นั่นแหละเริ่มนอกเหนือตัวมันเองแบบนี้ แล้วก็มันนอกเหนือสรรพสิ่งนอกเหนือตัวมันเองด้วยพร้อมกันไป อันนี้เรียกว่านิพพานสรุปวิมุตติสรุปนิโรธสรุปสังสารวัฏ มันจะสลายความยึดติดให้เมื่อสลายความยึดติดให้มันก็สลายตัวกรรมให้ เมื่อสลายตัวกรรมให้มันก็นอกเหนือกฎแห่งกรรมไปเอง ซึ่งมันไม่ใช่การหนีหรือการสู้ มันคือการ สลาย ทิ้งตัวเอง จากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองเนี่ยมัน
Từ không liên quan chính cái không liên quan
จะล้างตัวทรง ในสภาวะจิตให้ทรงสติทรงสมาธิทรงฌานทรงตบะมันจะล้างให้
Nó sẽ rửa
ทุกอย่าง ที่เรากำหนดในจิตมันเป็นตัวกรรมทั้งหมด
Xác định ở trong tâm nó đều là cái nghiệp.
ทุกอย่างที่เราใช้จิตมันเป็นตัวกรรมทั้งหมดเลยมันคือกรรมทั้งหมดมโนกรรม
Nó gọi là ý nghiệp.
แล้วถ้าเรารักษามันไว้มันก็เหมือนกับเรารักษากรรมไว้อยู่ เราดันไปรักษากฎแห่งกรรมจริงๆมันต้อง นอกเหนือกฎแห่งกรรม
Cần phải vượt ngoài luật của nghiệp.
แล้วจึงจะ หมดเวทนาหมดนิวรณ์หมดทุกข์
Hết chướng ngại.
แล้วทีนี้ก็สิ่งเหล่านี้ เราใช้สรุปคลายช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆโปรดสัตว์ไปด้วย เป็นการโปรดสัตว์ไปด้วยทำประโยชน์ไป จะได้ไปหักล้างไอ้นี่กรรมนี่เวรของเราที่ผ่านมาอดีต จะได้หักล้างกัน
Nợ duyên của chúng ta mà đã từng đi qua trong quá khứ.
และทำ ประโยชน์ คลายช่วยหลุด ช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆเหมือนกับพ้นทุกข์ช่วยสังสารวัฏหลุดพ้นช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆมันจะไปหักล้างกัน
Thế thì sẽ giải tỏa giúp luân hồi Giải thoát giúp chúng sinh liên tục. Nó sẽ đi tẩy rửa
กับกรรมเวรที่เราเคยมีมาต่อกันต่อกลับต่อภพต่อชาติซึ่งไม่ใช่แค่ชาติปัจจุบัน
Nối đời, chứ không phải mỗi một đời,
หรือชาติอดีตย้อนหลังไปแค่หนึ่งชาติสองชาติมัน
đời quá khứ,
ไม่ใช่
rất nhiều đời.
มันยังมีเยอะแยะมากมาย
Chúng ta có rất là nhiều.
การที่เรามันมีกรรมสายมาในชาติปัจจุบันที่มันเป็นนักรบนักฆ่านัก อย่างนี้มันก็มีมาตั้งแต่อดีต ก่อนนั้นอีก
Những cái này thì nó đã có từ trong quá khứ,
มันเป็นนิสัยมา
nó là cái thói quen,
มันเป็นวิบากตัวนี้ มาเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ชาติ
nó là nghiệp chướng
ปัจจุบันหรือชาติหลัง
nó không phải chỉ có mỗi một đời hiện tại là kiếp như
ดังนั้นไอ้นี่กรรมนี่ เวรแบบนี้
Vì thế cái nợ nghiệp nợ duyên
เราจะชดใช้กันเท่าไหร่ไม่รู้จบเลย
bồi thường không biết bao nhiêu cũng không hết.
ถึงเวลาเราก็ต้องไปใช้ ถึงวาระหนึ่ง
Và rồi đến một thời điểm chúng ta cần phải trả, rồi chúng ta phải trả, chúng ta chạy không thoát.
เราก็ต้องไปใช้ มันหนีไม่พ้นหรอก มันเป็นลักษณะนี้
Nó là cái đặc quyền như thế.
ดังนั้นสิ่งที่ เป็นความหลุด
Vì thế cái thứ mà là cái sự giải thoát
พ้น ที่มอบให้กับทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ปลดเปลื้องกรรมวิบากให้ไปด้วย ทุกรูปแบบ แทนที่เราจะหนีเราจะหลบ
Hình tướng và thay vì chúng ta đi chạy trốn ẩn nấp,
แต่ เราย้อนกลับไป ล้างมันแทน
thì chúng ta quay trở lại để rửa,
คลายช่วยหลุดช่วยมันแทนโดยใช้บทสรุปที่ให้
Chúng ta sử dụng câu kết luận cho
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
không liên quan chính cái không liên quan,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่
thứ mà không liên quan với không không
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
thứ mà không liên quan với dính không dính,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยเรื่อยๆ
không nghĩ đến
แล้วมันจะคลายให้
nó sẽ giải tỏa
คลายจากตัวไม่ให้
từ cái không cho
ตัวไม่เนี่ยเป็นตัวนิ่งตัวเฉย
cái tĩnh lặng,
ตัวดับ
nó vẫn còn cái dập tắt, cái ẩn nấp.
ตัวหลบ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันจะล้างตัวหลบให้
Rửa đi cái ẩn nấp,
ล้างตัวหลบซ่อนในจิตให้
rửa đi cái ẩn nấp ở trong tâm,
ให้หลบอยู่ในสติหลบอยู่ในสมาธิ ฌานญาณตบะ
ẩn nấp ở trong thiền định, tầm định,
ศาสตร์เนี้ย ที่มันหลบอยู่ตรงนี้
mà nó vẫn còn
มันจะล้างตัวนี้ ให้
nó sẽ rửa cái này,
มันจะกลายเป็นวิมุตติ ขึ้นมา
nó sẽ trở thành giải thoát,
เป็นความไม่ยึดติดขึ้นมา
nó sẽ trở thành sự không dính.
แล้วสิ่งเหล่านี้เราก็ใช้
Và những cái thứ này chúng ta sẽ sử dụng kết luận
สรุปไปกับทุกอย่างสังสารวัฏไปเรื่อย
đi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันทุกอย่างทุกอย่าง
Những cái gì liên quan với không cùng với mọi thứ.
อนุภาพเนี่ยมันจะไปคลาย ช่วยสังสารวัฏ
Anuphap nó sẽ đi giải tỏa giúp luân hồi.
นั่นแหละมันก็ไปคลายช่วย
Đấy,
กรรมวิบากของ
nó sẽ đi giải tỏa giúp cái nghiệp chướng.
เราย้อนหลังไปด้วย ที่ มีมาไม่ว่าจะวิบาก
Quay ngược trở lại mà chúng ta đã từng có,
ดีไม่ดี ก็ตามที
cho dù là nghiệp chướng tốt hay không tốt,
มันจะล้างให้
nó sẽ rửa sạch.
ไอ้อย่างเนี้ย
Như thế này,
มันจะทำให้เรา ไม่ต้องเป็นไปตาม
nó sẽ làm cho chúng ta không cần phải đi theo duyên, theo nghiệp.
เวรตาม กรรม ซึ่งมันจะต่างกับหลบกรรม หนีกรรม
Mà nó khác với cái sự là trốn tránh nghiệp,
มันจะต่าง กัน
อืม
né chạy nghiệp.
มันจะต่างกัน อันเนี้ยมันจะทำให้ เราไม่ต้อง
Như thế này nó sẽ làm cho chúng ta không cần đi theo duyên theo nghiệp.
เป็นไปตามเวรตามกรรม เพราะ มันคือกระบวนการใน การล้างกรรม
Bởi vì nó là cái hệ thống của sự rửa nghiệp,
หลุดพ้นช่วยสังสารวัฏหลุดพ้นช่วย
giải thoát giúp luân hồi, giải thoát giúp
สรรพสัตว์
chúng sinh.
ดังนั้นแค่ใช้ บทสรุป
Chỉ thế cần sử dụng mỗi câu kết luận
เนี่ยเรื่อยๆเข้า สรุปเรื่อย
đi liên tục vào.
ๆที่ๆบ่อยๆบ่อยๆเลยอ่ะ อะไรก็ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่
Cái gì thì cũng không liên quan với không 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 mọi thứ.
เป็นกันไปตลอด นะ มันจะหลุดช่วยกัน ตลอดเลย
Nó sẽ giải thoát giúp mọi thứ.
ในใจมันจะ หลุดช่วยกันตลอด
Ở trong tâm nó sẽ giải thoát giúp mọi thứ.
เลย ใช้ตลอดใช้ เรื่อยๆให้ใช้เลยให้
Sử dụng mọi thứ, sử dụng liên tục.
ทำงาน เลย
Hãy sử dụng, hãy làm việc.
ปรับมาสู่ศาสตร์แห่งการโปรดศาสตร์แห่ง มหากรุณา
Thay đổi về cái
เลย จากศาสตร์ทุก ศาสตร์
chuyên đề của sự tế độ từ
ศาสตร์ ทุกศาสตร์มันเป็นศาสตร์แห่ง กรรม
mọi chuyên đề, nó đều là chuyên đề của nghiệp.
กรรมในศาสตร์เอง มันเป็นกรรม
Nghiệp ở trong chính chuyên đề.
ในตัวมันเอง ให้ปรับมาสู่ มหากรุณาศาสตร์เลย
Hãy thay đổi thành
คือการหลุดช่วย
đại từ bi chuyên đề cho sự giúp
สังสวัสดิ์ ไอ้ตรงเนี้ยมัน
luân hồi.
ล้างกรรม
Thì cái điều này nó sẽ rửa nghiệp, nó không thành nghiệp.
มันไม่เป็นกรรม ปรับเข้าสู่การโปรดเลย
Về sự tế độ.
แค่สรุปไปเรื่อยๆ
Kết luận liên tục.
เดี๋ยวมันมีผลไปล้างไป คลายช่วยหลุด
Nó sẽ có quả đi giải tỏa giúp, giải thoát giúp
ช่วย สิ่งที่เราสัมผัสสัมพันธ์
những thứ mà chúng ta từng liên hệ tiếp xúc
มากับ หมู่ชนคนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมิตรทั้งศัตรู
với mọi người, với cả bạn cả thù,
ทั้งดีทั้งไม่ดี
cả tốt cả không tốt.
อนุภาพเนี้ยพอเรา เริ่ม สรุปให้กับสังสาร
Khi mà chúng ta bắt đầu kết luận cho đi rồi thì nó bắt đầu đi giải tỏa
วัฏมันจะเริ่มไปคลาย กรรมคลายเวรที่มันร่วมกัน มา
duyên nghiệp mà đã gộp cùng nhau,
มันจะไปคลายช่วย กัน
nó sẽ đi giải tỏa,
มันจะไปล้างกลไกแห่งกรรมที่
nó sẽ đi rửa cái
มันจะไปใช้ร่วมกันเนี่ย
hệ thống của nghiệp
มันจะ
mà đã từng đi
สลายไป
trả tiền nợ, nó sẽ giải thể cùng nhau.
โปรด
Không
ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆให้ มัน
cần phải còn ẩn nấp nữa,
คับแคบอยู่แค่ตัว เอง
hạn hẹp ở trong bản thân,
เพราะมันยังหนีไม่พ้น กฎแห่งกรรม
bởi vì chạy không thoát ra luật của nghiệp.
เทวโลกยาวนานขนาดไหนพรหมโลกยาวนานขนาดไหนก็ยังเป็นไป
Lâu dài cỡ nào, chư thiên phạm, chư thiên dài lâu dài cỡ nào.
ตามกฎแห่งกรรม นั้นพรหมโลกเองก็นิพพานกันเป็นรุ่นๆไปแล้วหมดไปหลายรุ่น
Đến Phạm Thiên thì cũng đã niết bàn từng thế hệ rồi, rất nhiều thế hệ rồi.
นับรุ่นไม่ถ้วนละเทวโลก เองก็นิพพาน
Phạm chư thiên thì cũng niết bàn theo trình tự cho đến khi tính thế hệ không xuể đến cái
ตามองค์พุทธะ ไปจนนับรุ่นไม่ถ้วนแล้ว แต่นั้นที่เราเห็น อยู่เนี่ยเป็นพรหมโลก รุ่นหลังๆรุ่นหลังเป็น
nó đang còn cái thứ
เทวโลกรุ่นหลัง
Phạm Thiên là cái
รู้ไหม
thế
แต่นั้นมันไม่มีภพภูมิที่ไหนที่มันเป็นอมตะเลยมันไม่มีเลย ทรงตบะฌานญาณยาวนานขนาดไหนตบะฌานญาณธรรมทั้งหลายก็อนิจจังในตัวมันเองหมด ปรับเปลี่ยนในตัวมันเองตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่มันยึดได้ ดังนั้นเมื่อสัจธรรมมันปรากฏประกาศขึ้นในสังสารวัฏก็ใช้สัจธรรมสรุปไปเรื่อยๆสรุปล้างกรรม กรรม คลายออกสรุปล้างไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไหม้ไปเอง นึกขึ้นบ่อยๆตามองไปหูได้ยินตาหูได้ยินมองไปสัมผัสนอกในก็นึกสิ่งนี้ขึ้นมาล้างพร้อมกันไปด้วยคลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไปด้วยนั่นแหละคือการโปรด นั่นแหละมหากรุณาวิธีแห่งมหากรุณา ปรับมาสู่มหากรุณาศาสตร์แห่งพุทธองค์ สลายทุกวิถีล้างทุกวิถี สลายทุกศาสตร์ล้างทุกศาสตร์ จำข้อนี้เอาไว้ เดี๋ยวพอมันเริ่ม ทิ้งตัวมันเองทิ้งตัวทิ้งเอง คลายตัวคลายเองเริ่มมันเริ่มคลายตัวมันเองจากการกำหนดอยู่การทรงอยู่อะไรอยู่ก็ตามที เดี๋ยวตอนนี้มันจะเริ่มปลดล็อก มันจะเริ่มอิสระขึ้นเริ่มเปิดกว้างกับสังสารวัฏมากขึ้น มันเป็นการแก้การพัฒนาการในตัวเองออก จากตัวกำหนด มันจะเริ่มเปิดกว้างกับสังสารวัฏมากขึ้น เปิดแบบโปรด คือไม่ว่าภพภูมิไหนไม่ว่ามนุษย์และมนุษย์เหมือนกันหมด มันกำหนดกรรมขึ้นมาอยู่ กำหนดกรรมขึ้นมากรรม อย่างเงี้ย กรรมเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกประโลกขึ้นนะ จากจิตกำหนดขึ้นทั้งนั้นเลย คือสร้างกรรมขึ้นมาอยู่กับกรรมอุปโลกกรรมขึ้นมาเพื่ออยู่กับกรรมมันทุกชั้นภูมิเหมือนกันหมดแต่มันต่างกรรมกันนั่นเอง ต่างตัวกำหนดต่างลักษณะกำหนด ล้วนแล้วแต่เป็นตัวคอยอยู่คอยยึดทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ลำบาก มันเป็นสังสารวัฏแห่งความลำบาก ก็ต้องมา ตรัสรู้ในสิ่งที่มันไม่ใช่กรรม มาฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ในสิ่งที่มันไม่ใช่กรรม ในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัว กำหนดขึ้นมาอยู่ตัวกำหนด เรามาฟังในสิ่ง ที่มันไม่
Cần nghe trong cái thứ mà
เกี่ยวกับกรรม
听 那 些
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
không liên quan đến nghiệp,
เอง
thứ nó vô liên quan chính cái
无 关 于无关
สิ่งที่มันไม่
không liên quan,
于自身的，
ยึดตัวไม่ ยึดเอง
那些不 抓 执抓执本身的，
thứ mà nó không dính chính cái không dính.
สลายตัวกำหนดทุกรูปแบบ
Giải thể cái xác định mọi hình tướng.
瓦解 那个各种各样的设定。
แค่ทรงสตินี่ก็กรรม
光
Chỉ mỗi duy
แล้ว
维持
trì niệm thôi thì đã là
ทรงสมาธิ ก็
念
nghiệp rồi, duy trì
กรรมแล้ว
就为之
thiền định cũng nghiệp.
มันเป็นตัวกำหนดหมด
一种业是业嘛，因 为 它有 这个
Nó đều là cái xác định hết.
อุปโลกขึ้นมาทรง
设定，就
Giả hợp lên
อุปโลกขึ้นมา
虚构出 来去保持，
để duy trì, giả
ทรง
虚 构出
hợp lên để
อุป
来
duy trì,
โลกขึ้นมาทรง
去
giả hợp lên để
แล้วก็
保持，
duy trì.
อุปโลกกรรมขึ้นมา กรรม
它就 是虚 构 的
Gọi là giả hợp nghiệp lên để mà ở với
อุปโลกกรรม
业来
nghiệp, giả hợp
ขึ้นมาอยู่กับกรรม
保持，
nghiệp lên để mà ở với
อุปโลกกรรมขึ้น
虚构那个
nghiệp, giả hợp
มาสร้าง
业报
nghiệp lên để
กรรม
出来 去
mà tạo nghiệp,
อุปโลกกรรมขึ้น
造业，
giả hợp nghiệp lên để mà
มายึด กรรม
虚构那 个
dính nghiệp.
แล้วก็ต้องเป็นไปตาม
业去抓取业，
Và rồi sẽ phải đi
ผลแห่งกรรมและ
就是
theo cái quả
วิบาก กรรม
照着这个业的 这个轨迹来去走，
của nghiệp và nghiệp chướng của nghiệp.
แม้แต่สติยัง ยึดไม่
Kể cả là
哪怕是觉知都
ได้เลย
niệm như này,
无法去抓持呢？
พอยึดก็เป็นกรรมทันทีอ่ะ
你一去抓持，它 就是业。
đi dính với nó cũng thành nghiệp này.
นั่นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่
所 以
Cái thứ mà không liên
เกี่ยวเอง เนี่ย
无关
quan chính cái không liên quan này,
มันเป็น ระบบ
自身
ที่เรียกว่า
nó là cái hệ thống
就是一个
ทั้งหมดของ เนื้อหาตรัสรู้
toàn bộ của cốt tủy giác ngộ.
解脱的内容，
ตัด เลย
因为它断除，
Nó cắt,
ตัดเลย
nó cắt luôn.
它就是
เป็นทั้งหมดของ เนื้อหา
就是
Nó là toàn bộ
ตรัสรู้ เลย
全部 的
cốt tủy của giác ngộ,
แห่งพุทธองค์ทุกๆ
断除就是
của Đức Phật.
พุทธันดรเลย
所有佛 时
Tất cả mọi
ตัด
代的
bậc
เลย
佛陀时期的解脱的内容，就是断除，
cắt luôn.
ทุกอย่างก็จาก
断。
ไหม้ตัวไหม้
Mọi thứ từ
所 有一切
เองอย่างเงี้ยมันตัด
không chín cái
都是从不 业
เลยไง
nó cắt luôn.
มันไม่ต้องทรง
就是
Không cần duy trì,
มันไม่ต้องทรง ไหม้
không cần phải duy trì không,
不用 去保持这不，
มันไม่ต้องทรง จิต
不 用去 保持念头，
không cần duy trì tâm.
จากไหม้ตัว ไหม้ เองสิ่งที่ไม่เกี่ยว
Từ không chín cái
从虚 构
กับไหม้ไม่ไหม้มันก็
không liên quan với không
无关 于不
ตัดเลย
không nó cắt luôn.
的
มันไม่ต้องเอามา ทรง
Không cần lấy để mà duy trì.
断除，它 不用拿来去保持。
นี่แหละเนื้อหา ตรัสรู้ของ
Đấy là cốt tủy giác ngộ
ทุกๆพุทธันดรของทุกๆ
这就是所 有佛 陀
của tất cả mọi
พุทธองค์
世 尊每 个佛陀
thời kỳ, của tất cả vị
ที่สรุปตรัสรู้
时代
ให้กับสังสารวัฏตรัสรู้
mà tất cả các giác ngộ trong luân hồi, giác
ช่วยสังสารวัฏ
总结的解脱 的 内容
ngộ解thoát luân hồi.
แล้วมันก็จบกันมาจน
断除的
ไม่รู้จะกี่รุ่นต่อกี่
Và kết thúc
รุ่นแล้ว
không biết bao nhiêu là thế hệ rồi.
都不知道造的死来
เทวโลกพรหมโลก มนุษย์
Phạm thiên,
解脱了多少
โลก
chư thiên,
代多少代
ภูมินั้นภูมินี้
con người,
法天界啊、天 堂啊、各个维度啊，都造的这样子解脱的涅槃的太多
cõi này cõi kia.
เมื่อเราคลายออกมาแล้วอะไร
代了。
เงี้ย
Khi mà chúng ta giải tỏa ra rồi
就这样子说，那
ก็ใช้การสรุปใช่ไหมใน การ
thì chúng ta có sử dụng sự
ใช่ โปรดสัตว์
就是用总结，是不是？
kết luận này không?
สรุปให้กับสรรพ สิ่ง
Kết luận cho mọi thứ,
对，度化，帮所有 一 切万事 物。
sử dụng để kết luận.
แล้วถ้าเมื่อเวทนามัน
กว้างๆ
ปรากฏ หรือเมื่อเจ้า
Nhưng mà khi mà
กรรมนายเวร
cảm thọ
那
มันปรากฏ
nó và
那些
อะไรอย่างเงี้ย
ก็สรุปให้ไปเรื่อย
受苦的 冤亲 债 主 啊 又来
nợ nó đến thì sao? Hãy cứ kết luận cho,
ๆสรุปให้ไปเลย
招来然 后
kết luận cho luôn,
มันก็สรุปให้
的时候，就不断的总 结 这个业吧，
kết luận cho.
มันต้องปรากฏอยู่แล้วเพราะนั่น
肯 定
Nó cần phải
แหละคือสิ่งที่
得 显出来的，
xuất hiện rồi,
มันซ่อนอยู่
因 为 那些
bởi vì cái thứ mà nó vẫn còn
มัน เป็นวิบาก ที่
东西
ẩn nấp, nó là nghiệp
ซ่อนอยู่
业 障被
chướng mà vẫn còn ẩn nấp
จากตบะที่เรากดทับ
压着在的，
từ ta bạ mà
ไว้ อยู่
就是我们
chúng ta
มันบังไว้อยู่
用 金刚去压
đè nó xuống.
พอเราคลายจากการ
着的那些
Khi mà chúng ta
ทรง
它肯定 会
giải tỏa ra từ cái sự duy
ในสิ่งนี้
释放 出来。
trì, chúng ta thấy cái thứ này một
ปั๊บเนี่ย
那我 们
cái rồi,
รูปแบบของ
发现了
thì cái hình
กรรมและผลแห่ง
之后，
tướng của nghiệp
那 个
กรรมวิบาก
và quả của
业和果
กรรม จะค่อยโผล่
nghiệp, nghiệp chướng
报啊，
ขึ้น
nghiệp nó sẽ
那个果实啊，它就涌现 出来
มันไม่ได้ไปไหนเลย
bùng phát lên, nó không đi đâu cả.
了，它 没 去哪呀？
เราแค่หลบมัน
我们只是 躲 着它，
Chúng ta chỉ có mỗi là ẩn nấp nó,
มันได้หายจากมัน แล้ว มันไม่ได้หายจากเรา
nhưng mà chúng ta không
消失，它 也 没 有
biến mất từ nó và nó cũng không biến mất từ chúng ta.
เพราะนั้นถ้า เราจะปล่อยให้เป็นเช่น นี้ไป
Nhưng nếu chúng ta cứ để cho
เรื่อยๆมันเหมือนกับ
我 们要
nó kiểu này liên tục,
มันเป็นการสั่งสม
是放任这样子的话，那就 是一种积累，
nó sẽ là cái sự tích trữ
วิบากเอา ไว้อย่างเงี้ย
nghiệp chướng lại,
把
จะไปรอใช้ตอนไหน
业障积累
เดี๋ยวมันถึงเวลามัน
và rồi chờ để xả vào lúc
ต้องได้ไปใช้ ตรง
到
nào thì không
นั้นนั่นเอง
时候 你再受
biết nó cũng
อันนี้
那种
sẽ xả đi thôi.
เราก็ใช้วิธีคลาย
罪了，肯定得受
Nhưng mà nếu chúng ta
ช่วยหลุด
的。
sử dụng cái
ช่วยไปเลย
所以我 们 就先 用这种
cách mà giải tỏa giúp giải thoát
ล้างไปเลย
rửa đi luôn,
แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาแล้ว ก็สรุป
và rồi khi mà nó bùng lên thì
ให้ไป เรื่อย
然后就 不断的总 结
hãy kết luận rửa đi
ๆ จาก
不断 的去积
tiếp tục.
ไม่ตัวไม่เอง จากไม่เกี่ยวตัว
Từ không chín
就 不
ไม่เกี่ยวเอง
cái không, từ không
叫
สรุปไปเรื่อย
liên quan chín cái không liên quan, kết luận như thế,
本身就无关 无 关 的本自身，就不断的总结，
ๆให้ไปเรื่อย
kết luận cho liên tục.
不 断 的去给吧。
ๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
Thứ mà không liên quan với không
那些无 关
อนุภาพตรงนี้มัน
không,
คลายมันเป็นอนุภาพ
anupháp ở chỗ này
ของความ
nó sẽ thành anupháp
ของวิมุตติ
解脱，
Của sự
ของความหลุดพ้นในตัวมันเอง
自
giải thoát ở
อนุภาพตัวเนี้ย
身就是这种解 脱
trong chính nó, Anuphat này.
เมื่อเรา
的能量。
ดำริ ช่วย
Khi mà chúng
当我们
ไปในทุกหมู่
ta tác ý giúp vào trong mọi
ทุกเหล่ามันก็
给 到
nhóm mọi lớp,
มีผลไปหลุดช่วยคลาย ช่วย
nó sẽ đi giải tỏa giúp, giải thoát giúp
也是 在帮 助他 解脱、
ซึ่งมันเป็น
họ.
解脱。
สิ่งที่ยิ่ง กว่าการไป
Và nó là một
那么
ชดเช
thứ
这些的话，
ยอีก
vượt ngoài cái sự đền bù hoàn trả,
胜 于了你去补偿
ยิ่งกว่าการไปชดใช้
超越 那个
vượt ngoài cái sự đi
มันยิ่งกว่านั้นอีก
补 偿的那部分那种方式，
đền bù hoàn trả.
เดี๋ยวมันจะไปซอฟให้
它会去帮助的 消减，
Nó đi giảm xuống cho,
ลดให้กับตัวเองได้มันก็ลด ช่วยเขาได้
bản thân được thì cũng
去
คลายช่วยตัวเองได้มันก็คลายช่วย
助
giải tỏa giúp bản thân được thì cũng đi giải tỏa giúp họ được.
เขาได้ เมื่อตัว เองสรุปขึ้นมามัน ยังคลายในตัวเอง
Khi mà chúng ta kết luận lên để giải tỏa bản thân
แล้วสรุปให้กับสังสารวัฏสังสารวัฏก็คลาย
thì kết luận cho
ตามที่เราสรุป
thì luân hồi cũng sẽ
会消 散
เหมือนกัน
giải tỏa theo.
的轮回，那么轮回就会消掉。
อย่างนี้มันเป็นวิธีการจบ
Như thế này nó gọi
วิบากร่วมกัน
这就是
là sự
จบกรรมร่วมกัน
共同的结束 业障。
cách kết thúc nghiệp chướng.
แต่ ต้องใช้ให้มันต่อเนื่อง
但是
บ่อย
Nhưng mà hãy sử dụng tiếp tục,
常常 的
ๆใช้ให้สรุป
去
ให้สรุปให้สรุปให้
sử dụng trong kết luận cho
不断的总结
สรุปให้
liên tục.
总结
มันมีอนุภาพ ของพุทธะมีอนุภาพของอรหันต์
Nó có anuphat của A-la-hán, nó có anuphat
มีอนุภาพของ อริยะทั้งหมดอยู่ในบท สรุปนี้
của các bậc thánh
圣者的 这种能量，
trong câu kết luận của nó.
ฟังดีๆนะ
这样的总结
Sử dụng tốt nó.
就好的听，
เนื้อหาที่สรุปให้เนี่ยในแต่ละ
帮
Kết luận
ประโยคเนี่ย มันมีอนุภาพ
trên đây, trong mỗi câu này nó có
ขององค์พุทธะทั้งหมดทั้งมวล
的话，它是 涵盖了所有的
anuphat của Đức Phật tất tật.
มันคืออนุภาพ
诸佛世，它 是能量，
Nó tức là anuphat
ขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งมวล
是诸佛世尊
của tất cả các chư
全 部
มันคือ
đại Ba La Mật,
诸佛世尊
อนุภาพของอรหันต์ทั้งหลาย
能量，就是诸罗 汉 的 能量，
là anuphat của các bậc A La Hán
ในการจบช่วย สรรพสัตว์
trong sự kết thúc giúp chúng sinh.
于帮 助众生 结束的。
ดังนั้นเมื่อ
所以，
ท่านทั้งหลาย ใช้ไปเรื่อยๆ
Vì thế khi mà các chư vị sử dụng liên tục, nó cũng giống như là
มันก็เหมือนกับ ว่าเราก็เป็นเนื้อเดียวกับองค์พุท ธะ ไป
chúng ta là một
我们是跟诸佛组成
เนื้อหาเดียวกับองค์มหาบารมี
cốt
是跟
ทั้งหลาย
tủy với các
诸佛世尊是
ทั้งปวง ไป
chư đại Ba La Mật,
同样的内容，
เนื้อหาเดียวกับ องค์อรหันต์ทั้งหลายทั้งปวง
là một cốt tủy
ไป
với tất cả các bậc A La Hán.
所有 诸罗汉一样的内
ให้เราใช้เรื่อย
Nếu chúng ta sử dụng liên tục,
容，就 不 断不断
ๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไป จบช่วย
và những cái thứ này nó sẽ đi kết thúc
สรรพสัตว์
就是去
giúp chúng sinh,
จบช่วยทุกกระบวนการแห่งเวรกรรมของสรรพ
帮助众生结 束，帮助所有
quy trình
สัตว์
众生的
แต่
của luân hồi.
一切
นั้นไม่ต้อง ลังเล ในการที่จะใช้ไปเรื่อยๆ
Vì thế không cần phải nghi ngờ,
犹豫 的 去用它，你就毫无质疑的
hãy sử dụng đi liên tục.
ถ้าอย่างนี้มันหมดจด
去用，这样的话就 究竟
Giúp như thế này nó là thanh tịnh,
结束，
มันล้างไปด้วยกันไง
nó rửa cùng nhau,
它会 共 同
มันก็หมดทั้งเราหมด
清洗，
ทั้งเขาไปด้วยกันกรรมเวร
nó giống như là hết cả chúng ta, hết cả họ,
我也结束，它也结束，
วิบาก กรรมเวรวิบาก
hết cả nghiệp chướng, nghiệp duyên nghiệp chướng.
各种 因 业就是同步结束，
ใช่อย่างนี้
Hãy sử dụng thế này.
就这样
ส่วนเมื่อสรุปไปเรื่อยๆแล้ววิบากตัวนั้นตัวนี้มัน
Cái phần kết luận liên tục cái nghiệp chướng chỗ này chỗ kia nó cứ xuất hiện lên như thế nào thì nó cũng xuất
จะปราก ฏขึ้นมา อย่างไรมันก็ปรากฏขึ้นมาเพื่อให้เราล้างมัน
涌
hiện lên để
ให้เรา
现出来，
cho chúng ta rửa.
โปรดมัน
它显现出来是为了 让 你度化，让你清洗啊，
Hãy tế độ nó.
ให้เราหลุดช่วยมัน
让你 帮 助的
Chúng ta giải thoát giúp nó.
อย่าคิดเป็นอื่น
解脱，你 别想
Đừng suy nghĩ khác.
เราก็ใช้บท
别的，
สรุปเข้าไป
Chúng ta sử dụng câu kết luận vào
就 用 这个总 结就用进去，
ใน วิบากในกรรมเวรที่
trong nghiệp chướng, trong nghiệp duyên mà nó
ปรากฏ
就 业障
เจ้ากรรมเวร
xuất hiện
的业障
เข้าไปเรื่อยๆทีๆหน่อย
出来的，就 是 常常的去给
cứ liên tục chiết ra.
อนุภาพที่สรุปไปมันก็คลายไป
Anuphat mà kết
ด้วย
总结 的能 量，它同
luận nó sẽ giải tỏa cùng
มันก็ไปคลาย
步
ช่วยเขาเขาก็จะไม่เหมือนเดิมเหมือน
nó sẽ đi giải tỏa giúp họ.
กัน
Họ thì cũng không
它也
สังสารวัฏก็จะไม่เหมือนเดิม
giống như cũ nữa.
轮回世界会
มันจะเบาตามกันไป
Chúng sinh thì không giống như nữa,
跟着一起 减轻，跟着一起轻，
họ sẽ nhẹ xuống thôi.
อย่ากลัวนะ
Đừng sợ nhé.
所以别害怕，
อย่ากลัวกรรม
不 要害怕
Đừng sợ nghiệp,
อย่ากลัววิบาก
业障，不要害怕业果，
đừng sợ nghiệp chướng.
มีให้ล้างเราก็ ล้างช่วยมีให้
Có cho rửa thì
有让
หลุดช่วย เราก็หลุดช่วย
hãy rửa giúp,
就清洗，有 让 你
có để giải thoát giúp thì hãy giải thoát giúp,
มีให้คลายช่วยเราก็คลาย ช่วย
có thì hãy giải, có để giải tỏa giúp thì hãy giải tỏa giúp.
有 让 你消 散， 就帮助消散，
นี่ก็จบช่วยสังสารวัฏ
就 等 于 说帮助
Đấy gọi là kết thúc
อย่า
轮回
giúp luân hồi.
กลัว
世间结束。别害怕，
อย่าวิตก
别 担心。
Đừng lo lắng.
เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวเองเป็นผู้เสวยทุกขเวทนา
这样的 话 呢，就没有你自己进去受
เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวเองเป็นผู้สร้างผู้เสวยไปเอง
苦受，没有自己去造和
ฉะนั้น ไม่ต้อง
Và rồi sẽ không có bản
去受，
วิตก ไม่ต้องโกรธ
thân là người tạo tác và người thọ nhận
所以 你不 用害怕。
สลายไป เรื่อยๆ
nghiệp, nó sẽ giải thể đi liên tục.
然 后 就瓦解，不断的瓦解。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้
Thứ mà không liên quan với không
那 些 有关 于 不
ไปเรื่อยๆเดี๋ยว
hay không có,
和不的
มันจะล้างตัวผู้สร้างผู้
rồi nó sẽ rửa cái người tạo và người
เสวยผลในภายในของทุกคนให้
清洗，就内在
เอง
nhận quả
你各 式 的这 种
ở bên trong của tất cả mọi người.
造业也好，受业也好，这一部分，
แล้วก็หมดกังวลหมดวิตกไปเอง
自发的 会瓦解 那 些
Nó sẽ tự hết lo lắng, hết lo âu,
สรุปล้างไปที่ๆ
顾虑的，那些担心、那些害
kết quả
หน่อย
怕，
rửa liên tục.
你就常常的去清洗吧。
ที่มันยังวิตกอยู่มัน มีตัวทรง
Nó vẫn còn
还担
อยู่มัน
lo lắng
心 的
ยังกำไม่อยู่ไงมัน
rồi nó vẫn còn có cái gì thì nó
ยังไม่สลายตัวกรรม
害怕 的东西
vẫn còn, người ta
นี้ออก
没有
vẫn chưa giải
ยังไม่
瓦 解 没有
thể đi,
มัน
消
vẫn chưa.
ยังตัวนี้มันเป็นเหตุ ของความวิตกกังวล
Cái này nó vẫn còn
它是
บ้าง
làm cho chúng ta
导 致
หวาด
lo lắng,
你
ระแวงบ้าง
lo âu,
顾虑的、
สิ่งนั้นสิ่ง นี้
担心的、害怕的
đôi lúc sợ hãi.
เดี๋ยวพอสรุปล้าง
小生命的。
ไปเรื่อยๆสิ่ง
Rồi khi mà kết
当 你
นี้มันจะ
luận rửa đi liên
消除
หายไปทั้งหมด
tục, cái này nó sẽ tự biến mất.
的话，那么这部分就会消失。
ตัวกำหนดตัวทรงใน
那个生 命啊，
Cái xác định,
สภาวะจิต
那 个
cái duy trì tâm
ทั้งหลายสภาวธรรม
保持受 持的
trạng cái tâm
นั้น จะสลายไปทั้งหมด
各个这些啊，它自 发 的 得到瓦解，
nó sẽ tự giải thể đi.
หมดภาระ
那就没 有 那个
หมดข้อ
Hết gánh nặng,
负担，
ผูกพันในภายใน
就是没 有 内 在的 挂碍。
sự ràng buộc ở bên trong.
เปิดกว้างไป
Mở rộng
打开窗户出去，
จากไม่เกี่ยวก็ไม่ เกี่ยวเอง
từ không liên quan đến cái không liên quan
人是 无 关的声音无关，
มันจะได้คลายแบบ
这
thì có thể
กว้างๆไป
样的 话
giải tỏa theo kiểu rộng.
很宽阔的消散。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ ไม่
Thứ mà không liên
那 些跟
ไม่ทุก
quan với không
不不
อย่างไปด้วยกัน
không có nghĩa là mọi thứ
有关的，
มันจะ ได้คลาย
cùng với nhau, nó sẽ được giải
ช่วยหลุดช่วย
它
tỏa
ทุกอย่างพร้อมกันไป
不消散
mọi thứ đồng thời cùng nhau.
就 一 些共同一起消散的作用。
ผลของการสรุป
Quả của sự
ไป
总 结的
kết luận
แบบนี้คลาย
这种
kiểu này,
อนุภาพมัน จะคลายช่วย
giải tỏa,
หลุด
那 种
nó bắt được giải
ช่วยกันไปแบบ
的
tỏa giúp
นี้มันจะ
消散
liên tục,
มีผลทำให้
的这样的
nó sẽ có quả
ระบบเวร กรรมส่วนตัวของผู้โปรดเองก็ซอฟ
làm cho cái hệ thống nghiệp duyên của chính người cứu độ nó
就 是这
คลาย
sẽ giảm,
种度化众 生的自
มันหมดไปเรื่อยๆ
nó sẽ giải
身 的
ซอ
tỏa và nó hết đi liên
业呢，它自
ฟไปเรื่อย
tục, nó sẽ nhẹ đi liên tục.
发 的慢 慢的就会完结，就减轻。
ๆพร้อมกันไปกับสังสารวัฏมัน ก็หมด
Đồng thời cùng
它跟
ไปด้วยกัน
với luân hồi,
整个轮回 世 界同
nó sẽ tự hết,
มันมีผล
步一起，
nó có quả.
它都是有效有结果的，
ในปัจจุบันเลยนะ
Có quả ngay trong hiện tại đấy.
就 当下就现在就有效果的。
ให้มันคลายจากตัวนิ่งตัวเฉย
Cái để giải tỏa ra từ
从那个定 的
ไป
cái tức là
不 动中
เรื่อยๆ
cái thờ ơ đi
ตัวตบะ
消散出来，不断不断的，
cái ta bà,
那个金刚
ตัวตั้งตัว ทรง
cái thiết lập, cái duy trì,
持定保持啊，
คลายจากสิ่งพวก นี้
giải tỏa ra từ những cái thứ này.
ไอ้ลักษณะแบบนั้นมันเป็น ลักษณะ
Cái đặc
对这些
การอนุรักษ์
điểm kiểu này nó là đặc điểm vẫn đang
กรรมเอาไว้มัน ยังเลี้ยงกรรม
像这种
còn khóa
ไว้อยู่เลี้ยง
情况，它
nghiệp lại,
กรรมอยู่
都是 延 续着 业
vẫn đang còn
มันไม่
障，
nắm giữ nghiệp,
หมดมันหมดกรรม
保持着业障，
nó không hết nghiệp.
握着。
พอสละตัว กำหนด
Khi mà
มันก็จะหมด
当我
xả đi
กรรมไปเองเรื่อยๆ
放下的话，业 障自 然
cái xác định nó sẽ tự hết
หมดตัว
会
nghiệp,
ทรงหมดตัวแช่ ก็
就
hết cái duy
หมดกรรมไปเอง
保持 那个沉静，保持 那 个
trì, hết cái chìm, nó sẽ hết cái nghiệp.
就是结束那个保持的那个沉静，那么它自然的完结那个业障。
อยู่ในภาวะภาคทิพย์ที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยก็ดีแล้ว
但是人众啊，不为人类
เห็นผ
Cái
啊，
ล ไว
在这 样的一 种
điểm của vi tế nó đã giải tỏa ra thì đều
境 界里面也
thấy quả nhanh chóng.
挺好的，因为
สรุปในประโยคไหนขึ้น มา
果实
Kết luận câu
มันก็คลาย
能 快
nào ra thì
เห็
快 的
nó sẽ tự
นผลไวด้วย แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อย
能够见果。
nhanh chóng
ผลไม่เอาผล คลาย ไม่เอา
và không lấy
这果 实不
คลาย
quả thì giải
要
คลายทิ้ง
tỏa, không
果实的，消散不 要 消
คลาย
giải tỏa vứt giải tỏa.
散的。
ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่ เกี่ยวเอง
Không liên quan thì vứt chính
不关 心消
ไม่ก็ทิ้งไม่
cái
自身，不 就
เอง
không thì vứt chính cái đó.
消 散你自身。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่
Không liên
关 不
ก็ไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง
quan với không thì không vứt không, không thì không.
就不要不要，
คลายทิ้งคลาย
消
Giải tỏa,
คลายไม่เอาคลายเอง
散就消散，消散不要消散。
vứt giải tỏa.